สวัสดีค่ะ วันนี้ทำขนมค่ะทุกคน ทำขนม นี่ค่ะ ทำไปแล้ววันนั้น3อันกินหมดก็เลยทำอีกนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ มีแป้งอะไรนะคะข้าวโอ๊ตกับกล้วยหอม อาหารขนมเพื่อคนรักสุขภาพ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะทำขนมปังธัญพืช หัดทำนะคะทุกคน ไปดูเขาทำมาก็เลยมาลองหัดทำก็ไม่ได้ มีวิธีทำนะคะก็เอามาโชว์ว่าทำออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> ไปดูเขา ทำก็เลยมาหัดทำนะคะ เจริซ่าก็หมักแป้งไว้ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะทุกคน อันนั้นที่เคยทำเมื่อก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็กล้องก็จะไกลหน่อยนะคะ อันนี้มีแป้งนะคะ แป้งขนมปัง แล้วก็ เราก็มาตัดเขาก็จะเป็น ก็มาหั่นหั่นหั่นนะคะ เราจะกิน หัดทำค่ะทุกคนชอบทำ นี่เดี๋ยว เวลาเรากินเราก็ แล้วซื้อ มะอึมาฟักทองมา ธัญพืช ใส่ตามที่ต้องการนะคะอันนี้หัดทำเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้ อะไรมากมายเนาะ นี่ แป้งเขาก็ อะไรนะเดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆใหม่ แป้งเขาก็ จะเป็นแบบขนมปังแข็งๆนะคะทุกคน <laughs> ใส่ธัญพืชเยอะแยะนะคะตามใจชอบเราวิธีทำก็ ไปดูเขาทำมานะคะทุกคนเพราะว่าเรายังทำไม่เป็นหรอกหัดทำ นี่ แต่ชิมดูแล้ว เยริซ่าก็นึ่งฟักทองใส่ก็จะเป็นสีออกเหลืองๆนะคะทุกคนอันนี้เขาก็จะ หนึบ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 นะคะ อันใหญ่ไหมคะทุกคนเอามากินเล่น สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ อันนี้อันน้อยจะกินให้ดู สีเหลือง อันนี้ก็อัลมอนด์นะคะ ใส่งาขาวงาดำ เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง หลายอย่าง หิวก็กินอิ่มค่ะทุกคน หัดทำเล่นๆอยู่ว่างๆค่ะ แผ่นใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะกินเราก็ มา หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ค่ะทุกคน หัดทำ หัดทำด้วยค่ะ ไปดูวิธีเขาทำมาก็เลยมาลองหัดทำ หัดทำไป2ครั้งแล้วแหละ 2กับครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นยาวๆ เป็นยาวๆนะคะ โอ้ย เป็นขนมปังแบบแข็งๆเนาะ ขนมปังธัญพืช นี่ <laughs> อันน้อยอันเล็ก กินได้หลายวันค่ะทุกคน เป็นขนมกินเล่นสำหรับคนรักสุขภาพเนาะ อย่างคนที่ไม่อยากกินน้ำตาลเนาะ อันนี้ก็ แป้งขนมปังกับ ข้าวโอ๊ตเนาะ กับธัญพืช อุ้ยตัดทีละได้ หลายชิ้นค่ะ มากินซอยเนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ชิ้นพิเศษ ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากนะคะ หน้าตาของเรา โอเคค่ะ ทุกคน อ๋อ ชิมอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้คืออันนี้นะคะ เจริซ่ากินแล้วอันนี้อร่อย อร่อยค่ะทุกคน มีขนมกินเล่น โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ วันนั้นทำสามอันก็กินหมดแล้ว วันนี้ทำใหม่ แต่เรามีกล้วยหอมอยู่เนาะ เอากินแล้วก็หยุดไม่ได้แล้วค่ะเด้อ ไปก่อนค่ะ <laughs> ทั้งกินทั้งพูด